แพท ณปภาเคลียร์ใจนาย ณภัทรฝ่ายชายพาเจอพ่อแม่ลุ้นวันต่อวันเลยทีเดียวสำหรับความสัมพันธ์ของคู่แพท ณปภาตันตระกูลกับแฟนหนุ่มตำรวจนาย ณภัทรชัยประภาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานมีข่าวว่างอนกันอีกแล้วจนแพทโพสต์ว่าไม่มีแฟนก่อนที่ต่อมาฝ่ายชายได้โพสต์ IG Story เคลียร์ให้ฟังชัดๆว่าตอบไม่ทันยังคบกันดีอยู่นะครับมีงอนกันนิดหน่อยแต่ปรับความเข้าใจกันแล้วครับและดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นจริงๆหลังจากที่ฝ่ายชายง้อและเคลียร์ใจสำเร็จก็ลงรูปทันทีและงานนี้ไม่ได้มีแค่โมเมนต์คู่แต่เป็นโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นนายพาแพทและน้องเรซซิ่งมาเจอพ่อแม่เช็คอินอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ